สวัสดีครับ ผมหมออั๋นนะครับ เดอร์มาพลัสคลินิกนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เจนนะครับ พี่เจนไม่ทราบว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผิวพรรณใบหน้ายังไงบ้างครับ
ก็ที่กังวลช่วงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นบริเวณ รอบแก้มนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่มีแก้มเยอะเป็นนิดนึง แล้วก็ ตรงช่วงเนื้อบริเวณรอบคางตรงนี้ค่ะ ก็เลยมาให้คุณหมอดูเพื่อที่จะ ดูแลให้ใบหน้าได้เข้ารูปมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคครับสำหรับพี่เจนเนี่ยนะครับเป็นเคสที่ผมแนะนำตัว Lipo Firm นะครับ ตัว Lipo Firm เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดให้ดูเลยนะครับว่า ฉีดปุ๊บก็ยุบปั๊บเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ฉีดด้านขวาเสร็จไปแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า ยุบลงไปจริงหรือเปล่า ด้านนี้ยังไม่ได้ฉีดนะครับ โทษนะครับตรงๆเลยครับ โอเคก็จะเห็นว่าด้านนี้ยังแก้มยังใหญ่กว่านะครับ ตรงนี้ก็เริ่มเล็กลงแล้ว ก็จะเล็กลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็หายไปด้วย ครับตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะครับสองข้าง จะเห็นผลเต็มที่ประมาณ7วันนะครับ เดี๋ยวอีก7วันเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ครบ 7 วันแล้วนะครับ หลังจากฉีดสลายไขมันด้วย Lipo Firm จะสังเกตได้นะครับว่าแก้มของพี่เจนนะครับมีขนาดเล็กลง แล้วก็รูปหน้านะครับดูเข้ารูปขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ